คนหนึ่งที่เจ็บปวดที่สุดก็คือคุณธนกร
ค่ะ
ธนกรวังบุญชนะรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรี
อืม
ท่านผู้ชม อันนี้ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นจริงๆฉันไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆอะไร
เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
ทุกๆสิ่ง
ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมาด้วยกัน
ทุกๆนับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด
แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
เวลา ยาวนะ ยาวนะไม่สั้นนะ ฮะ ไม่สั้นนะเพลงผิดไปสักนิดหนึ่งนะต้องไปเอาใหม่ซิ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
ทุกทุกสิ่ง
ทุกๆสิ่ง
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดี
ที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลา
ที่ เวลาสั้นๆ
สั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
เพราะเธอ คือท่านผู้ชมไม่ใช่น้องไบร์ทกับผมอยากร้องเพลง เราไม่สามารถจะเปิดคลิปได้เพราะเดี๋ยวจะเปลว
เราจะปลิว
มันจะมีอยู่เพลงหนึ่ง ฉันจะบินบินไปน้องไบร์ทเคยได้ยินไหม ถ้าเราเปิดเพลงนี้ก็จะกลายเป็นฉันจะปลิวปลิวไป ไม่ได้ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูไม่ต่อเนื่อง มันเป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะ
อืม
แน่นอนพลเอกประยุทธ์ก็เป็นคนหนึ่งซึ่งคนรักก็รักมาก
ค่ะ
คนไม่รักก็ไม่รักเพลงช่วงที่ดีที่สุดเดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ภาพประกอบมาสิ
ฉันไม่เคยลืมจากใจ
วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไปนี่
ภาพพลเอกประยุทธ์ ภาพพลเอกประยุทธ์
ถ้าขึ้นนี้เดี๋ยวแฟนคลับเขาด่านะ
ภาพพลเอกประยุทธ์ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ภาพคุณพิธา
ทำไม ฮะ นี่เราไปทะเลาะกับคุณพิธาตั้งแต่วันไหน ฮะ เอาต่อไปสิ
ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกัน
แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ฉันไม่อะไรวะ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
นับเป็นช่วงอ่ะใช่ป่ะ
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
ไม่สั้นนะ
ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
เอาต่อไหมพอแล้วนะ
ค่ะ
พอละท่านผู้ชม ไม่ผมหมายถึงท่านเอง กับประชาชนด้วยเหมือนกันนะ
ค่ะ
มันก็สื่อความหมาย ยังไงมันก็มีความผูกพันกันมา
อืม
และแน่นอน ก็คงจะทะเลาะกันมาบ้างอะ
วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะ
ใช่ไหม
ค่ะ
วันที่เหนื่อยล้าก็มีนะ
ค่ะ
เออวันที่โยนกล้วยโยนทุเรียนนี่ก็เห็นใช่ไหม